อ่ะสามยกเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์คู่แรกก็ ดูน่าจะไม่ครบยกแล้วครับออกอาวุธกันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกครับ กำหนดสามยกนะครับย้ำกับแฟนมวยครับเปิดหัวมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบกันยายนครับ ช่อง True for You ก็ถ่ายทอดสดทุกวันศุกร์นะครับ ควบคู่กับแอปพลิเคชัน Prime ที วี ครับอ่ะเดินเดินหาครับขุนดันอ่ะเข้าในตีได้ไหมมาหาอ่ะล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้มาใช้แรงกันเยอะเลยครับ
โอ้โหดูมานี่ครับมากรรมการรัตพลแก้วพิกุลนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีโอ้โหดูว่าแกเป็นเงาตามตัวเลยครับฝ่ายน้ำเงินขุนดันขุนดันนี่แหละครับ
ดูว่าขุนดันพยายามจะเบียดจะชนไปเรื่อยเจ้านายรูปร่างสูงยาวกว่านะครับชกในเกมตั้งรับแต่อาวุธมวยก็ยังไม่ได้อะไรชัดเจนเลยครับ
เจ้านายนี่มาฟันยางนี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ ทำท่าฟันยางคับปากไปเหมือนกันนะครับ ขุนดันก็พยายามจะเดินเกมอย่างเดียวเนี่ยครับฟันยางแกดูคับคับปากนะครับ อ่ะร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับสามยกนะครับไม่ต้องไปดูชั้นดูเชิงมาเตะไปก่อนแล้วก็เข้าเข้าขวางไว้มาแทงเข่า เจ้านายเจ้านายเริ่มจะหันข้างให้ให้เหมือนกันนะครับ
อือหืออ่ะนี่ครับนอกกับนายโอ้ยขุนดันแม่เดินหาเรื่องโอ้ยแต่ดูครับแม่เจ้านายโอ้ยศอกเวลาออกมาแล้วน่ากลัวครับอย่าไปโดนของแกละกันครับโอ้โหโดนนี่มีสิทธิ์ลงไปนั่งให้กรรมการนับได้เลยครับขุนดันเอาแต่ตอนนี้ดันไปติดมุมหน่อยครับอาจารย์รัตพลแกะแยกมาว่ากันต่อ
เอาละครับเริ่มจะยืนมองหน้ากันแล้วนะครับขุนดันนี่ดันเข้าไปหนักๆแรงๆเจ้านายถอยพางสู้พางนะครับโอ้ยเอาละครับทำท่าจะลุกไม่ไหวเริ่มจะไขลานขึ้นมาแล้วนะครับเจ้านายเบียดเข้าไปขุนดันนี่ดันอย่างเดียวนะครับชนเข้าไปเอา ตีเข้าโอ้แต่ว่ากรรมการแยกก่อนแล้วครับ
อาการตอนนี้ไม่สู้ดีแล้วครับเจ้านายครับเจ้านายครับมาทำท่าทำท่าทำท่าจะถอดถอดใจแล้วครับมาตีตีไปโอ้โหเอาละครับอาการมวยเจ้านายตอนนี้ ตอนนี้ฟันยางมันจะหลุดมาแล้วครับอ้าวควบในตีมาขุนโอ้ขุนดันตอนนี้นี่จับไปไหนล็อกไปไหนเจ้านายบอกไปด้วยครับพยายามยืน เนี่ยครับขู่ไปเรื่อยครับสาดแข้งและดูในครับโอ้โหในในไม่เอาเลยครับเจ้านายอ่าเจอขวางแล้วก็หันสีข้างเลยครับทำท่าแบบท้อแท้เลยครับเจอวงในเข้าไปครับ
ถือว่าเป็นของแสลงนี่แหละครับเอาโอ้ดูครับแม่นอกพอได้นอกพอไหวนอกพอไหวแต่ว่าในครับแม่ในพอโดนจับปุ๊บแกนิ่งนิ่งโอ้โหดู ว่า ว่าไฟแดงนี่บอกคุณดันแน่จริงมาเจอกันวงในดีกว่าวงนอกวงนอกวงในนี่ มันมันเสียดครับเวลาเจอ
ตรงนี้นะครับดูแล้วถ้าขุนดันนี่จับตีได้เนื้อเนื้อชุดเดียวนะครับเรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสเปะสปาแทบจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับเจ้านาย
กินเงินที่กำลังอะครับสุดท้ายก็เป็นขุนดันครับศิษย์เจ๊บุหงาครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปครับ